เข้าห้องน้ำ
เอ่อ น้องแบงค์ อยู่ที่ขอนแก่นป่ะ
ทางใดละห้องน้ำวะติ
เอออยู่ที่ขอนแก่น เอ่อ อยู่ที่ขอนแก่นมารักสาวสกลนคร
ช่องแม่เพียร วานรชาแนลนะต่อเนาะต่อ
สาวสกลนครเนี่ยมีรักแท้นะครับมีตำนานแดงนางไอ่ สาวสกลนคร นะครับเป็นตำนานความรัก เป็นอมตะนะครับ ฉะนั้น วันนี้เดี๋ยวถึงเวลาก่อนจะให้เจ้าบ่าวร้องเพลง นางไอของอาย อย่า เออ ต้องได้ต้องได้ต้องได้เออ เออเพราะว่าจะเป็นเขยสกลนคร <laughs> อ่า ทราบว่าเจ้าบ่าว เป็นเงาเสียงของมนแคนแก่นคูณ อ่า เป็นนักร้องประจำวงที่อุดรธานีนะครับ แม่นอยู่บ่ฮะ
แม่นครับ
แม่นแม่นอยู่เออเอาอย่าอย่าเฝ้าสั่นนะอย่าเฝ้าสั่น นะเพราะว่าถามเจ้าของเครื่องเสียงว่า เออ เออเพื่อนเจ้าบ่าวบอกเออที่เป็นนักร้องนะบอกโอ้ตายมาเนี่ยมาบอกเพื่อนเจ้าบ่าว โอ้มาก็จะส่งตัวแทนมาร้องแทนนะ เป็นตำนานความรักอมตะนะฮะตำนานนิทานปรัมปราการเกิดหนองหานหลวงผาแดงนางไอ่ นะครับซึ่งเขารู้จักทั่วประเทศแล้วตอนนี้ตำนานนี้นะครับ ต่อไป จะให้จุดเทียนชัยก่อนแล้วก็ตัดเค้ก โอ้ สัมภาษณ์ซะก่อนเนาะ เอา แบงค์อยู่ที่ขอนแก่น โหลโหล เอาไมค์คนละตัว ให้ตอบตามความจริงนะ โอ้ไมค์ไปโน่นแล้ว เอาเดี๋ยวจะถามเจ้าบ่าวก่อน เจ้าบ่าว ทหารอากาศ เขาบอกว่าทหารอากาศขาดรัก จริงไหม
ไม่ไม่จริงครับไม่จริง
ไม่จริงเจอเจอแล้วใช่ไหมรักแท้
ใช่ครับผม
โอ้เจอแล้ว ทหารอากาศจะต้องร้องเพลงนี้ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยโอ้ ทหารบอกว่าจะไหน ทหารอากาศจะต้องร้องเพลงนี้ได้นะทหารอากาศขาดรักมันเป็นเพลงดังสมัยก่อน อ้าว อยู่คนละที่ขอนแก่นและก็เจริญศิลป์ เจอกันครั้งแรกที่ไหนคือคือเจ้าบ่าวเจอเจ้าสาวที่ไหนครั้งแรก
ที่อุดรครับ
ที่อุดร สถานที่ตรงไหน
ตอนนั้นน้องตอนนั้นน้อง เรียนอยู่ครับเรียนอยู่ปีสี่ครับ
น้องเรียนอยู่ปีสี่
ใช่ครับ เอ้ย ใช่ครับ
เรียน
ตื่นเสียงเจ้าของครับ
โอ้ โอ้ยทหารอะไรคือตื่นเต้นนะวะ
ตอนนั้นน้องเรียนอยู่ปีสี่ผมก็ทำงานอยู่ที่อุดรครับ ไปไปตัวเขาครับ
อ๋อ เออ น้องเรียนอยู่ปีสี่ที่อุดรก็เลยมาเจอเขา
ครับ
เออ ไว้ไปเขา เห็นเทื่อแรกนะนะ เทื่อแรกสุดน่ะ
อยู่ใส่เฮ้อ
อยู่อยู่ตรงไหนสถานที่มันอยู่ตรงไหน
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
น้องน้องประจักษ์ครับ
หนองประจักษ์ โอ้ไปไปอะไรหนองประจักษ์
แต่งงานหลานแต่งงานหลานก็ไม่เว้นนะเอาไปทำผลงาน
ฮะ
ผมก็ขี่รถไปเฉยๆครับ
ผ่านแล้วได้ผ่านแล้วได้เมา
โอ้ขี่รถไปเฉยๆไปเจอเขาที่หนองประจักษ์
ผ่านสี่พันชั่วโมงเราได้สิเปิดสั่งรายได้อ่า
เขากำลังทำอะไรอยู่
อ่า
เขาก็เดินอยู่ครับผม
เขาเขาเดินอยู่แถวนั้น
อย่า เดี๋ยวสิไปให้เสียบอยเปิดสั่งรายได้ให้
คือวันนั้นคือเขาเห็นผมเขาก็ ประทับใจนึกว่าผู้ชาย healthy ไปออกกำลังกาย
อ๋อ
ที่ไหนได้ผมเพิ่งตื่นไปหาอะไรกินครับ
ออกกำลังกายพอกันเนาะ
อ๋อ อ๋อ
มันไม่มีที่จอดรถครับ
ออกกำลังกายพอกัน
อ๋อมันไม่มีที่จอดรถ เธอถามเขาก่อนหรือหรือเขาถามเธอก่อน
ผมครับ
ถาม ถามคำแรกถามเขาว่าจังไหนฮะจะจะยื่นไปให้แม่ยิงหน่อยเออเพราะว่าถามผู้ชายมันยื่นไปให้แม่ยิงตอบ
มันโดนมันโดนครับ
มันโดนเลยดิ มันนานก็จำได้นะถ้าเป็นครั้งแรกนะ นะ มันจะประทับใจที่ ถามเขาครั้งแรกถามว่ายังไงถามว่าจังไหนเอา นะเอาตอบเลยตอบเลยตอบเลยแบงค์ ตอบเลย ฮะ จำไม่ได้ เอาเดี๋ยวจะถามเจ้าสาว
<laughs>
โอ้
เออแบบนี้มอบอำนาจให้เมียตอบพี่มอบอำนาจให้เมียตอบ
ขับเครื่องบินบ่ย่านบ่ บ่ย่าน อ๋ออยู่บ้านเดียวเอ้าเขาถามเธอครั้งแรกว่ายังไง
ค่ะ ตอนแรก <laughs> ตอนตอนแรกค่ะก็เรียนอยู่ หนูหนูเนี่ยเรียนเรียนอยู่นะคะเรียนพยาบาลอยู่ปีสี่แล้วก็พี่เขาเนี่ยทำงานอยู่นะคะเป็นสอหอ แล้วทีนี้ก็ก็คือแบบว่า
มักสอหอตัวนี้พี่
ก็เจอกันนะคะเจอกันบ่อยๆแล้วแล้วทีนี้ก็
นักเรียนพยาบาลมักสอหอเลยหนูเอ้ยระวัง
เอ่อ มีมีการนัดพบกันประมาณเนี้ยค่ะอยู่ หนองประจักษ์ประมาณนี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะนัดพบกันเขาถามครั้งแรกเขาถามมาจากไหนอะนะอยากรู้จัก
ก็ก็มีการคุยกันเอ่อในโซเชียลอะค่ะ
ฮะ โอ้ โอ้ติดต่อกันทางโซเชียลโอ้ทันสมัยเลยมาเนี่ย
ค่ะ
นะทีนี้มาเจอหน้ากันเขาถามว่ายังไงครั้งแรกเลย
เขาบอกเขียนจดหมายคือโบราณเนาะพี่เนาะก็ก็ต้องคุยกันทางแชท
นะ เขาไม่ถาม
ไม่ถามอ๋อมีอ่าชวนไปกินข้าวค่ะ
โอ้ชวนไปกินข้าว
ไปกินข้าวอยู่ ค่ะไปกินข้าวตอนเย็น
ไปกินข้าวตอนเย็น
ค่ะ
ไว้บ่ถามเลยบ่ชวนไปกินข้าวเลยบ่ตัว
ไม่ก็ก็ไปออกกำลังกายค่ะก็ไปเดินเล่นตอนแรกเข้าเข้าใจว่าเขาก็มาออกกำลังกายไม่คิดคิดว่าเออเขาเป็นคนรักสุขภาพอะไรประมาณนี้แล้วก็แต่ว่าไม่ใช่ <laughs> เขาไม่ได้มาออกกำลังกาย
อ่า อ่าอ่าเขาเขาเขาไปออกกำลังกายก็เลยไปเจอกันที่หนองประจักษ์อ่าทีนี้เอาเอาไม้มาให้ไอ้สัมภาษณ์ผู้ชายก่อนตอนนี้อ่า
ให้เสียงแม่พ่อติ
เจอเขาครั้งแรกแล้วเป็นยังไงแต่กี่มิจะโซเชียลหรือซื้อเด้ไม่เห็นตัวจริง
ครับ
เจอตัวจริงครั้งแรกแล้วเป็นยังไง
ก็ครั้งแรกก็สวยครับ
สวย
อ่าไม่เชื่อผมจะเอารูปวันนั้นให้ดูนี่
เออเจอกันครั้งแรกแล้วสวย
แสดงว่าตอน
ประทับใจเลย
ครับ
อ่าทีนี้ถามเจ้าสาว
เฉพาะสัมผัสเจ็ดนาทีกว่าเลย
พอ คุยกันทางโซเชียลทางอะไรเรียบร้อยเจอตัวจริงแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงมีความรู้สึกยังไงคิดในใจตัวเอง
ตอนสัมผัส
<laughs> ฮะ
เอาอยากอยากลองรำทำเพลงแล้วบ่
ไม่มีคำตอบแมนบอกอ่ะนะเจอกันครั้งแรกรู้สึกยังไง
ก็เจอกันครั้งแรกก็เอ๊ะเขาเป็นเป็นคนอารมณ์ดีอะค่ะเป็นเป็นคนอารมณ์ดีอยู่ด้วยแล้วรู้สึกยิ้มอยู่ตลอดนะคะแบบว่าหัวเราะอยู่ตลอดเวลาประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเป็นคนอารมณ์ดีนะเป็นคนอารมณ์ดี <laughs> เออ
อ๋อเพื่อนเพื่อนเนี่ย
เออ
สมัยเรียนใช่ไหมคะสมัยเรียน
เออเออนั่นเขาว่าไอ้ว่าความจริงว่าท่านทั้งคุณ
ก็ สมัยเรียนก็คือเขาเขาก็มาจีบเราอะค่ะเขามาจีบเราแล้วแล้วทีนี้เราก็ฝึกงานฝึกงานอยู่อนามัยอะค่ะเขาก็จะซื้อซื้อของกินมาให้แล้วก็มาให้เราแล้วก็มาให้เพื่อนเราประมาณว่าสายเปย์อะนะคะ
โอ้
สายเปย์สายเปย์
สามปีไปเอาไปฝึกงานแล้วก็
ใช่
ซื้ออะไรไปให้เขาตอนแรก
สตาร์บัคครับ
ซื้อ
เออ
สตาร์บัค
กาแฟ
กาแฟสตาร์บัคครับ
กาแฟโอ้เขาเขารู้รู้ว่าเขาชอบกาแฟใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ซื้อไปเลยโอ้
ว่าอะไรนะ เพราะว่า
มันมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งพอดีครับวันนั้น
อ๋อมันมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งก็เลยซื้อเลยมากก็มากก็ซื้อไปก้อนอันดับแรก
แก้วหนึ่งเอาไว้กินแก้วหนึ่งครับ
เอาให้เขาแก้วหนึ่ง
แล้วแล้วทีนี้ก็คือเอ่อ
อืม
ครั้งเดียวค่ะ <laughs> ได้กินครั้งเดียวแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินอีกเลย
เออ เข้าท่าเข้าท่า
ออยเยียออยเยีย
อ่า ทีนี้ คิดว่า ในอนาคต จะมีลูกกี่คน
คนเดียวครับ
ลูกคนเดียว มันคือเอาหน่อยนะ
ครับ อันอยากได้ผู้เดียวครับแต่คุณตาคำผอบอกขอสี่คนครับ
ว่า เขาคิดว่าเขาจะเป็นลูกคนเดียวแต่คุณตาบอกว่าต้องเอาให้ได้สี่คนนะ นะ เอ้าถามเจ้าสาวคิดว่า จะมีลูกกี่คนในอนาคต
อยากได้คนเดียวเหมือนกันค่ะ
อยากได้คนเดียวตายบาด
กลัวเลี้ยงไม่ไหว
เออเออกลัวเลี้ยงไม่ไหว เอ้า บัดคุณตากับคุณยายคือเลี้ยงไหวสิลูกจะคน <laughs> นะ หกคนคุณตาขวายังเลี้ยงไหวเลยนะลุงก็เป็นครู นะคุณแม่ก็เป็น นะแต่ไปลุงบวรก็เป็นครู แล้วก็ลุงอีกคนหนึ่งเป็นผอ.กองอยู่เทศบาล ตำบลสองดาวนะ เออก็ หลายคน อันนี้พระเจ้าลูกผู้เดียวนะครับ ดูใจกันมากี่ปี
ก็ ห้าหกปีแล้วครับ
ห้าหกปีแล้ว ถือว่าความรักมันสุกงอมแล้วเนาะ ดูใจ
อะไรนะครับ
ถือว่ามันพร้อมแล้วเนาะความรักมันสุกงอมแล้วพร้อมแล้วเนาะ
ใช่ครับ
พร้อมแล้วก็เลยแต่งวันนี้นะครับ ครับ อยู่คนละหม่องนะครับคนหนึ่งเป็นทหารคนหนึ่งเป็นพยาบาล แต่ว่า ผู้นี้เป็นทหารแล้วผู้นี้ยังเรียนอยู่ หนุ่มทหารอากาศก็เลยมาจีบนักศึกษาพยาบาล <laughs> โอ้แสดงว่า รู้ว่า เขาเรียนอยู่พยาบาลใช่ไหมก็เลยมาจีบนะตอนอยู่ที่อุดร ที่ไปที่มาครับเอา
บ่แม่นพิธีกรคือว่าบรรยายสรุปอยู่เลย
หลอกเพลงอย่างใดเนี่ย
โอ้ยพอแล้ว
เจ้าบ่าว
โอเคค่ะ สวัสดีนะคะแค่นี้นะคะ
ฮะ ฮะ